บอกเลยนะครับนี่คือผลงานของคนไทย นี่คือผลงานของนักแข่งไทย นี่คือผลงานของทีมแข่งไทยของ Yamaha Motorsport ครับ หรือก็ Yamaha Thailand Motor Racing ผมไม่แม่นเรื่องนะแต่รู้ว่าเป็น Yamaha Thailand ที่เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตที่ทำเรื่องแบบนี้ 100%ครับ
เดี๋ยวบ่าย 3เรากลับมาแต่เป็นเวอร์ชัน Speak English
เอาดีครับ ดีมากเลยบ่าย 3กันมา
ข้างหลังจะมีวิทยาศาสตร์
เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเดินเข้ามาเลยครับ จะเป็นของรถที่เป็น Yamaha R3 ทั้งหมด อย่างที่คุณไกรทศแจ้งไว้ว่า เข้าสู่เอเชียทั้งหมด อย่าง Yamaha Blue Cool เนี่ยเป็นการคัดเลือกนักแข่ง แล้วก็ ไปเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เหมือนกันครับในส่วนของที่แจ้งมาเมื่อกี้ Yamaha ที่คุยกับคุณมิกกี้ตั้งแต่แรกตอนเช้าว่า Yamaha เริ่มจากจุดเล็กๆ เป็นสารตั้งต้น R15 R3 และตอนนี้ในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเขาไปถึง World Superbike เอเชียเขาก็มี และตอนนี้เขากำลังปั้น ผมใช้คำว่าปั้นช้างเผือกฝึกเด็กไทย แต่สิ่งที่เป็นน่าสนใจและเป็นกิมมิคของการเขาเรียกว่าการ decorate ทั้งหมดเนี่ย ทาง Yamaha เองอ่ะใช้ ทีมงานที่เป็นคนไทยทั้งหมด ในการที่จะหนึ่งช่าง mechanic ผู้จัดการทีม PR แอดมินทำประชาสัมพันธ์ต่างๆ หรือกระทั่งไปต่างประเทศ ก็ทีมนี้ครับ ทีมคนไทยที่ไปลุยมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แปลกครับที่ว่า 2 ปีต่อจากนี้ 3 ปีต่อจากนี้ Yamaha จะแข็งแรงและมีแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าเขาใช้ประสบการณ์จากต่างประเทศ แล้วนำมาสู่น้องๆ รุ่นต่อไป รุ่นต่อไปว่าจะเป็นเรื่องนักแข่งทีมแข่งการบริหารจัดการทีมทั้งหมดครับ โอ้โห นี่
อย่างก็เขาก็จะมี pattern นะครับ
ผมได้ NMAX ไหมเนี่ย
ไม่ว่าจะเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของซีรีส์ไม่ว่าจะเรื่องของ mindset
อือฮึ
ต่างๆ ทุกอย่างมีครบหมด
ใช่
ที่สำคัญเนี่ยจะเป็น English version
นั่นแหละ
เพราะว่าเขาบอกเราเป็นเอเชียแปซิฟิกเพราะฉะนั้นจะมีตั้งแต่ทวีปออสเตรเลีย
ใช่
นิวซีแลนด์นะฮะ
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นนะหรือมีประเทศอะไรอีก
มีแข่ง ไปทั่วเอเชียเลย
มีไปญี่ปุ่นด้วยถูกต้อง
ออสเตรเลีย ญี่ปุ่นก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสของเด็กไทยจริงๆครับ
ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนย้อนไป 10 ปี 15 ปี 20 ปีเนี่ย มันไม่มีใครที่จะได้โอกาสแบบนี้ เพราะฉะนั้นเด็กๆ น้องๆ เนี่ยถือว่าได้เขาเรียกว่าได้ประสบการณ์ที่ดีและได้โอกาสที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าความสำเร็จของ Yamaha Blue Crew ความสำเร็จของRoyal Enfield Fat Track ความสำเร็จของ Harley Davidson American V Twin ครับจะเป็นยังไง เราจะโยนเข้าเรื่องของการแข่งขันครับ ไป